แสดงชุดหงฟางค่ะ
อะละกะต่อยหงเอ้ยชา ชาชาเอชาชาชาอา หงเอ้ย เอ้ยล่อนลงก็อยู่ในดงเอ้ยมาควาย ต่อไปนี้จะเป็นการแสดงลำหงควางของอำเภอขลุงนะคะ มันเป็นการแสดงเก่าแก่ บางคนอาจจะไม่เคยเห็นและไม่รู้จัก มันเป็นการทำมาหากินของชาวบ้านอำเภอขลุงค่ะ เป็นการทำ ทำนานวดข้าวด้วยใช้ใช้ไฟ เทียมเกวียนนะคะ ต่อไปนี้ อ่ะจะได้จะให้ชมการแสดงได้แล้วค่ะ เชิญนะคะ อ่ะสวัสดี สวัสดีค่ะ เชิญชมการแสดงเลยค่ะ
กองเชียร์กองเชียร์
เชิญค่ะ เชิญชมได้เลยค่ะ ต่อไป เป็นการแสดงลุงแกแบกเสาเกียรตินะคะ เสาเกียรติเพื่อเอาไปปัก เอาไปปัก ตรงกลางลาน เพื่อเอาไว้มัดควาย มัดควายเป็นพวงแล้วก็จะเวียนเวียนรอบลานนะคะ แต่การปักเสาเกียรติอันนี้ เสาเกียรติอันนี้มีเกียรติจริงๆนะคะ ถ้าหากว่าปักลงไปแล้ว คนปักหันหน้าไปกองผีหลวง ควายมันจะพยศค่ะ จะจะนวดข้าวไม่ได้ ควายจะปิดกันนะคะ อันนี้ไม่ได้ค่ะ เพราะไปกองผีหลวง ผีหลวงนี่จะอยู่วันละ ทิศละวันนะคะ ไม่ไม่อยู่ทุกวัน ไม่ไม่อยู่วันจันทร์ทิศนี้วันอังคารทิศนี้ไม่ใช่ค่ะ ก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆค่ะ ผู้นี้จะเป็นผู้รู้นะคะว่า ผีหลวงอยู่ทิศไหน เดี๋ยวถ้าเขาปักปักทำไมกงผีหลวงเขาก็จะปักได้เลยค่ะ แล้วมันก็จะมีเหตุว่าไฟก็จะเดินดี จะไม่ผิดกันค่ะ ได้แล้วค่ะ ตอนนี้ เตรียม เตรียมไฟแล้วค่ะ เตรียมเตรียมเตรียมไฟเวียนแล้วค่ะ เพราะเอาเอาฟ้อนลง ลง ลงเสาเกียรติแล้ว อันนี้เขาเรียกพวงควายนะคะ พวงควาย อันนี้มี มีพวงสอง คือมีสองตัวเขาเรียกพวงสองนะคะ อันนี้พวงควาย ควายย่ำย่ำเพื่อให้เมล็ดข้าวหลุดจากต้นค่ะ สมัยโบราณเขาจะทำกันแบบนี้นะค อ้าว อ้าวตอนนี้ ข้าวก็หลุดดีแล้วค่ะ
ไอ้
ควายเอาออกได้เลยค่ะ
ไอ้นวดข้าวอย่างนี้มันของภาคกลางเนี่ย
อันนี้เม็ดข้าวหลุดแล้วนะคะเม็ดข้าว
ใช่
แล้วภาคทางนี้คือว่าแถว
หลุด เดี๋ยวเขาก็จะได้เอาฟางออกนะคะ
เมืองชนเนี่ยเขาใช้นี่ใช่ไหม
เขาจะได้เอาคุ้ย
ใช่
ทางเตียตีในมือแต่ภาคกลางเนี่ย
ฟางออกค่ะ เชิญค่ะเชิญค่ะ
นั่นทีเขาก็เดินนั่นนะ
อา
แล้วแต่ถุงเอาไปอย่างนู้นหมดอะ
ที่นู่นเขาเรียก สงฟาง
นั่นก็เรียกนวดข้าวอ่ะ
สง สง อาลำ
ว่าแถวแปดริ้วอะไรเนี่ยภาคกลาง
ลำนวดข้าว ลำสรงข้าว สรงก็คือเอาฟางออก
เพราะว่าเราก็เกี่ยวทีต้องเกี่ยวที่หอบใหญ่ๆแต่ด้านด้านคนระยองจันทร์เนี่ยกำมือเกี่ยวกำมือเกี่ยวไม่ใช่ฟาด ภาคกลางมัวแต่ฟาดไม่ไหวหมดแรง
หงอ่อนเอ่ย
นี่เป็นเด็กเด็ก เด็กเด็กรุ่นใหม่เลยครับ
ร้อน
มาสืบทอดต่อ
ลงหงจะร้อนเข้าในดงดงเอ่ยก็มาไฟ
อย่างดี เด็กในหมู่บ้านเนี่ยครับ
ลงหงจะร้อนเข้าในดงดง เอ
เสียงดีด้วย <chuckles> หน้าตาดีด้วย
่ย สวัสดีพี่น้องทุกท่านมาฟังฉันจะบรรยาย ฟังเพลงพื้นบ้านเมืองจันทร์นะตั้งแต่โบราณยุคสุโขทัย เมืองจันทร์นะเก่ากว่าพันปีตำแหน่งอยู่ที่เมืองกาไว เมืองจันทร์นะเป็นเมืองคนกล้าพระเจ้าตากพามากู้ชาติไทย เมืองจันทร์นะสะอาดงามตามากมายคุณค่าเมืองผลไม้ ผลไม้มีมากเหลือถ้าหากไม่เชื่อมาชิมดูได้ งอทุเรียนหมอนทองลองกองลางสาดมากมายดืดดาดทั้งสละก็ลำไย ชายชาเอชาชาหงเอ๋ย เอ๋ยมาไฟ
เอ้ย น้ำตกก็สวยงามตากระโจนจากผาเย็นตาดูสดใส ท้องฟ้าสีครามทะเลงามหนักหนากุ้งหอยปูปลาก็มีมากมาย พลอยแดงก็ ค่าสวยงามเรียกทับทิมมาสยามมาคนรู้ทั่วไทย พริกไทยพันธุ์ดีอัญมณีมากเหลือมีการทอเสื่อเอาไว้ขาย โอ้เจ้าช่อมะกอกเจ้าดอกอัญชันอยู่ที่เมืองจันทร์แสนสุขก็สบาย
รักต่อยหงเอ๋ยชา ชาเอชา
ชา หงเอ๋ย เอ๋ยมาไฟ
เอ๋ย งานนี้เป็นงานนวดข้าวหนุ่มๆสาวๆมากันก็มากมาย
มากมาย
พี่เหลือบทะเม็นมองเห็นนางทุ่มเล็บกระถางน้องมากับใคร
ใคร
ปีนี้น้องโตก็เป็นสาวเอาไว้ผมยาวพี่จำก็ไม่ได้
ไม่ได้
จะมองตรงไหนก็ทั้งสวยก็ทั้งงามมองเหมือนไม้พรามที่เดินไพร
เดินไป
จะมองตรงผมน้องก็แลผิวจะมองลำนิ้วน้องก็เหมือนเทียนไข จะมองท้องแก้มน้องก็แย้มก็ยิ้มเนตรน้องก็นิ่มเหมือนขนมตะไล ชา ชาเอชา โอ้ เอ๋ย เอ๋ยมา ไฟ
งานนี้เป็นงานนวดข้าวหนุ่มหนุ่มสาวสาวมากันก็มากมาย
ว่ามากมาย
โอ้เอ๋ยแล้วพอหนุ่มชีกอมาทำเอ็กรอจำน้องก็ไม่ได้
ก็ไม่ได้
น้องเองยังสาวอ่อนอ่อนเป็นคนกระปอนจะไม่ได้ก็หรือไง
รักต่อยหงเอ๋ยชา ชาเอชา
เอ๋ยมาไว
เอ๋ย กระเยิบเข้าไปใกล้และเอาไหล่เข้าไปชิดเอื้อมมือก็สะกิดแม่สาวรุ่นใหม่
รุ่นใหม่
ไอ้ไรนูนนูนเอ๊ะที่อยู่ก็ได้เสือกระดูกก็หรือเนื้อจงบอกกับพี่ชาย
พี่ชาย
เขาช่องลมไม่ปงปีบ้านแบ่งใจบ้าง จะได้ไหม
ได้ไหม
พี่รักน้องมาตั้งนมนานแต่กุดสงกรานต์น้องเอ๋ยมาปีกาย
ปีกาย
งามเอ๋ยไม่งามชื่นพี่อยากจะกลืนเอาไว้ข้างใน
ข้างใน
ผู้ช่อมากอกไม่ดอกมาพิงพี่รักไม่จริงพี่มาก็ทำไม
รักต่อยหงเอ๋ยชา ชาเอชา
ชาวหงเอ๋
ย เอ๋ยมาไฟ
คำหนึ่งพี่ก็รักสองคำพี่ก็รักทำให้น้องหนัก ในใจ
ว่าในใจ
น้องจะบอกว่ารักหรือก็ไม่กล้ากลัวชาวบ้านก็จะนินทาแล้วน้องจะอาย
จะอาย
ฉันและจะบอกให้พี่รู้ฉันยังไม่มีคู่หรอกนะพี่ชาย
ว่าพี่ชาย
ลูกผัวฉันก็อยากจะมีแต่หาคนดีๆยังไม่ได้
ไม่ได้
อยากจะได้คนข้างฟ้านั้นมาเป็นผัวไม่รู้ว่าดีหรือชั่วหรือว่าผัวของใคร
รักต่อยหงเอ๋ยชาเป็นชาเอชาชาหงเอ๋ย เอ๋ยมาไฟ
แสดงจบแล้วค่ะ